นึกว่าหัวแดง
หนูชื่อจัดจ้าน
อ๋อ
ไม่น้องชาย
เมื่อกี้ผมเป็นอะไรเหรอครับ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
น้องชาย
ครับ
เมื่อกี้ขี่รถชู
นี่นี่นี่ลงมาเหรอครับ
mini heart ให้ผมอะ
ไหนครับ mini heart ที่ไหนครับ
ตอน ตอนที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแวบๆนะ
ตรงไหนครับ
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมยืนกันอยู่สามคนอ่ะ
คนขี่หรือคนซ้อนครับ
เอ่อน่าจะคนซ้อนอ่ะ
อืมเมื่อกี้ผมซ้อนนะผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ใช่หรือเปล่าเอาดีๆผมเห็นชูนิ้วอยู่นะ
ใช่ใช่ เอ้ยผมผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกไม่งั้นผมจะให้ตังค์คนอื่นเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
อ่าแล้วจะเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนหมายถึงว่าไอ้คนใหม่ไง
อ้าว ไม่เมื่อกี้บอกเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมอ่ะทำไมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่ใช่หมายถึงว่า ถ้าผมเป็นคนอย่างนั้นผมจะให้ตังค์ผู้เล่นใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอครับ
ทำไม ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นชูนิ้วอะไรให้อ่ะ
อ้าว ผมไม่ได้ชูอ่ะผมโกลัวอยู่เหมือนกัน
ไม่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 อันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่มีอาวุธทำไมต้องกลัว
ไม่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 ผมไม่กลัวอยู่แล้วจะ
ไม่แล้วทำไมเห็นเปล่าเปล่าเปล่าสงสัยว่าทำไมต้องชูนิ้วให้
คือจะมีอะไรบ้างครับจะเคลียร์หรือเปล่า เอ้ยผมไม่ได้ชูผมคนซ้อนเมื่อกี้
ใช่เปล่าเอาด
ใช่เดี๋ยวผมเก็บรถก่อนเดี๋ยวมาคุยแป๊บ
ีๆเออเออคุยได้คุยได้ เดี๋ยวแม่งเจอกูเดี๋ยวก่อน
ผมจำได้แค่ว่าผมต่อยกับไอ้ขวดอยู่แล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์สองคนอ่ะ
เขามีอาวุธ
ไม่เมื่อกี้อะถ้า
แล้วก็หายไปเลยแล้วก็แล้วก็ภาพดับไปเลย
ที่ที่เรายืนคู่กับโกเมื่อยืนโกแล้วก็ปืนเมื่อกี้ ขี่รถมาชู mini heart ให้อ่ะ ที่ผมบอกว่าตามมาเลย
เขามีอาวุธน่ะเขาก็เลยเก่ง ถึงจะควักอาวุธ
ไม่รู้อะครับผมผมผมอยู่ดีๆผมก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ทั้งๆที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะครับ
เหรอเป็นไรกันวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้มันมีคนสูทขาวอ่ะโชว์นิ้วให้นะ
เดี๋ยวผมเรียกเพื่อนที่มันซ้อนมาอีกคนนึงก่อนครับ
อืม
เดี๋ยวคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยจำถูกคนหรือเปล่าเนี่ย
ผม ใช่เปล่าผมเห็นขี่บิ๊กไบค์อยู่อ่ะ
ดีครับช่างอมร
ไม่มันมีผมมีหลายคันกันไง
ใช่เหรอ
ใช่
อืม แล้วแล้วใครดูแลแก๊งคุณอ่ะ
หวังครับหวังปีครับ
อ๋อแล้วเนี่ยน้องๆผมเนี่ย เหมือนเขาบอกนอนโรงพยาบาลบ่อยมากเลยนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
เฮ้ยนอนโรงพยาบาลอะไรบ่อยครับผมเห็นนอนอยู่ตรงเนี้ยครับเนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยครับ
ใช่เหรอนอนหน้ากลาดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเขาเป็นอะไรอ่ะ
ใช่หนูเห็นพี่แดงนอนหน้ากระดาษ
อ๋อ
ใช่ครับนอนอยู่หน้ากระดาษเลยครับสามคนนะครับ
ใช่เหรอแล้วเขานอนได้ไงเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ว่าผมผมผมเป็นลมแดดอะครับผมง่วงอะครับ
อื ม
เขาลืมกินข้าวกันหรือเปล่าครับ
แต่ แต่แต่แต่ถ้าผมแต่ถ้าผมง่วงเป็นลมอะไรแบบนี้แว่นแว่นผมจะไม่หลุดนะมันมีทางเดียวนะที่แว่นผมจะหลุดได้
อ๋อ อ๋อ อืมแต่ว่าไม่เป็นไรงั้น ป้าเดี๋ยวพวกผมไปทำงานกันต่อแล้วกัน ไปไปทำเหมืองกันดีกว่า
คืออะไรครับคือคือยังไงครับกินปลาหรือยังไงครับหรือหรือว่าไง
อะไรนะอะไรกินปลา
<laughs> ความจำดีอะครับ
ใช่เหรอครับ
แคลเซียมไง
ใช่เหรอ
แคลเซียมดีอะ
แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับกินปลาครับ
ผมจำได้แค่ว่า นอนโรงพยาบาลเลยอะครับผมจำได้แค่นี้
อ๋อแคลเซียมอะไรเงี้ยครับคืองงครับคือไม่แล้ว
อืม
mini heart นี่ผมคืองงไง
ไม่ไม่อะอะไรไม่ผมยืนกันอยู่สามคนเมื่อกี้คุณขี่ขี่บิ๊กไบค์อ่ะ
แล้วผมขอคุยกับนายดีกว่ามานี่นายมานี่ดีกว่า
Yes เคยัง
ใช่ สีอะไรอ่ะ จะบอกว่าสีเขียวสีเขียวผมผมเพิ่งกลับจากโรงพยาบาล
อ่า
พี่ก็ว่าเห็นเขียวแวบๆนะ
<laughs>
อ่า
อ่าเดี๋ยวนั้นเล่นนะ
เอ้ยขวางทางถนนเว้ย
เพราะว่าพี่พี่ยืนกันสามคนเมื่อกี้เนี่ย
ขอโทษครับขอโทษ ไม่คือไม่แต่ถ้าคือยังไงอ่ะแล้วแล้วคือยังไงต่อครับ
ไม่ใช่แล้วเพราะอะไรเพราะ
ตลอมีสองเองเหรอวะ
ไม่ไม่ผมไม่ได้จะหาเรื่องนะคือว่าผมคือผมผมไม่ได้ยกไง
อะไร ไม่ไม่อันนี้พี่ก็ไม่ได้หาเรื่องพี่ก็อยากจะถามว่าเพราะอะไรถึงขี่รถมาชูให้
ใครชูอะครับ
ก็น่าดิไอ้สมเข็มมึงได้โกปะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าไม่ชูก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่แค่ถามเฉย
สมเข็มได้โกปะ
<laughs> กูกลับมาพร้อมมึงเนี่ยกูจะไปชูตรงไหน
ไม่ใช่ไม่เออมึงได้โกปะ
ๆแต่ที่รู้พี่เห็นว่าสูทขาวอ่ะ
ฮะ
พี่จำได้แค่นั้นแหละ
ใช่หรอ เสื้อขาวมีหลายคนนะ
โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าก็สูทขาวอะเป็นคนชูให้อ่ะ
ซื้อของมีแค่ทางประเทศ ซื้อของมีแค่ทางประเทศโอ้โห
ไม่เอ้ยแล้วพวกเออเนี่ยเราอยู่เราอยู่กันห้าคนอะใครยกให้เขาปะ
ก็รู้ว่าเสื้อขาวแต่
มีปะ
ไม่ถ้าไม่ได้ทำก็
มีมีแต่กูยกยกให้หัวเขียวอะที่โรงพยาบาลอะพี่ของต้มแซ่บอะ
เหรอ ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยไม่ได้มีอะไรสักหน่อยพี่แค่ถามเฉยๆว่าชูทำไม
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ชูก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
สวัสดีครับ
นี่ครับ
พวกพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่นา เออถ้าทำอะไรก็ยังว่าไปอย่างนี้
ไม่รู้ว่าผมก็ลืมเหมือนกันครับ
นี่
แค่คุยกันเฉย
ไม่อันนี้คือผมงงไงว่าถึงบอกว่าให้ผมชู mini heart ให้อะ
ๆอ้าวก็ไม่ใช่พี่ก็ถามว่าเสื้อขาวอ่ะก็พี่เห็นว่าเสื้อขาวอ่ะ สามสามคนอ่ะสามสูตรคนไอ้ยสูตรขาวอ่ะเห็นกันสามคนอ่ะว่าชูให้อ่ะ
เสื้อขาวหรือสูทขาวครับ
โอ้สามสี่คน
เออก็เขาไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพี่ไม่คล่อง
เอางี้ว่านะพี่พี่คล่องอะไรเปล่า ไม่ได้คล่องเราสามสามกันหน้าโรงพยาบาลก็ได้ครับหมัดเปล่า
โอ้ย ทำให้คล่องอะไรก็
เอาเวลารอบละหมื่น
ไอ้ตังค์อะมันไม่มีอยู่แล้วพวกพี่ทำงานไปวันๆพี่ก็ใช้หมดแล้ว
ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ไม่ต้องรอบละมือครับคือผมรู้ว่าพี่อยากซัดหน้าพวกผมอะเอาปะหน้าโรงพยาบาลเลย
ก็ได้เอาสามคนเอาไป
คือหมัดเปล่าครับได้ได้จบจบครับ
ก็ได้ก็ให้มันจบจบไป
หรือว่าพี่มีกี่คนกันนับมาเลยครับ
อ่าตอนนี้มีกี่คนอ่ะ
เนี่ยมีท่านเนี่ยครับผมห้าคน
เนี่ยคือพวกผมอยู่กันห้าคนเนี่ยผมยังไม่ได้ยกให้พี่เลย
โอเค งั้นไปหน้าโรงไปหน้าโรงพยาบาลเลยมือเปล่าไป
ได้ครับ
บินหมอไปสองพันนะครับ
พี่พอ
เอ่อ โกโก
ผมด้วยผมด้วยป่ะเนี่ยพี่
นะครับ
เอ่อโกหน้าโรงพยาบาลมือเปล่า
โอเค ใครมั่งอ่ะ
อามอนอามอนไปเปล่า
ได้ครับ
ถ้าจะเอาไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
พี่พี่ ผมผมอยากอ่ะพี่
ใครใครอยากมั่งยกมือ ห้าคนห้าคนอันนี้ใครเนี่ย
อีบูไงพี่อีบู
อีบูอ๋อ
พี่รีบกันไหมอ่ะ
เอ่อพี่ก็รีบอยู่อ่ะพี่อยากตะบันหน้ามัน
เฮ้ย
ไม่ไงเพราะว่าคูเปอร์กำลังเข้ามา
อืม
ผมหมัดเป่าได้หมดเลย
ห้าคนขอฝีมือดีหน่อย
หนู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 
โก
จ้าน
เสนอคูเปอร์
จ้านเราไหวปะวะ
แต่ว่ารอคูเปอร์ก่อนแป๊บนึงได้ไหม
จ้านอีบูไหวไหมอ่ะจ้านว่า
อือ
จ้านอีบูอีบูก็
อันนี้ขวดแดง
ผมไม่อยู่แก๊งไหนทั้งนั้น
ขึ้นดิ
แพนด้า
ไปนะครับพี่
ไหนทั้งนั้นครับผมกลัวเมีย
ไปไปรอหน้าโรงพยาบาลเลยพี่ชายเดี๋ยวตามไป
อย่าเรียกชื่อผมบ่อยดีผม
อย่าอย่าให้เสียเวลาฮะ
อ่าใครจะไปบ้างวะ
ผมผม
ทำอะไรอะครับ
ผมอยากเอาไอ้เข่งอ่ะผมหมอนไส้เข่งอ่ะ
จัดไป
เอาผมไปลงอ่ะ
แพนด้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอก
ไหว
แพนด้าแดง
แพนด้าไหวเหรอ
แล้วก็โก
ได้
โกไปรอหน้าโรงพยาบาลเลยครับไปทุกคนไปหน้าโรงพยาบาลเลย
ไปทำอะไรครับ
เอาบอลไปหน้าโรงพยาบาลเลย
ไปวะพี่
ไปครับไปให้หมดเลย
พวกผมไม่มีอาวุธอะครับ
ขันไหนครับ เฮ้ยพี่ปื๊ดขอขอขับไปพี่ปื๊ดขอขับไป
จะขับเอง
ใช่
ขึ้นมา
ผมจะเอาแม่งฮะไม่ต้องถึงพ่อแล้ว
อ่า
ใจเย็น
เดี๋ยว
ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้เข่งนะถ้าไอ้เข่งมาผมจะซัดหน้าแม่งไม่ไหวแล้วเชื่อไหมยังไงมันก็ต้องเหลี่ยมมันเหลี่ยมเอาอาวุธแน่นอน
ก็มี
ผมรู้แล้วไม่สนับไม่ได้สนับมีให้ผมตีทั้งชุดไหมผมถ้าผมตีทีเดียวติดผมจะซัดหน้าแม่งเลยมีไหมพี่
วางเขาตีไปหมด
อ๋อเดี๋ยวผมว่าก่อนก่อนผมจะไปเรียนเนี่ยก่อนพ่อผมจะมาเนี่ยผมต้องเอามันก่อนเอาเลยวะผมไม่รีบนะแต่ผมยาวแล้วได้เขาเปิด
แต่ผมแยกไปขวา
อืมมันแยกไม่ได้มันไม้
ผัดไม้ผัด
ยังไงอ่ะ
ห้าคน
ต่อแถวเลยต่อแถวเลย
ขอไอ้เข่งไอ้เข่งมาผมจะซัดไม่
ได้ได้ได้ไม้ผัดได้พี่ไม่ใช่ปัญหา
ต่อแถวต่อแถวเลย
ใครเปิดอะมือ
ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่เอง
ผมก็ได้นะผมเปิดได้นะ
เออพี่เปิดเลยมือผมแข็งอะตอนนี้
โอ้ให้ไอ้ด้าเปิดอะดีแล้ว
ให้ผมเปิดแล้วได้มา
อ่ะด้าเปิด
เชื่อใจไอ้ด้า
ไม่แต่คือ
ด้า
ด้าน่าจะไว้คนประมาณว่าคนที่สาม
มึงไม่ไปกันอ่ะ
พี่เพราะว่า
เอาไปเลยเหรอ
ไปดิ
กูยกมือไปแล้ว
เขาออกแล้วอะไร
กูไม่รู้เรื่องกูก็โดนคัดมาตีอืมเดี๋ยวถ้ากูมีอาวุธนะเฮ้ยบอกเสื้อแดงออกดิ
เต็มที่ครับเต็มที่
ไอ้ด้ากูแม่งทำอะไรวะ
ไม่ได้สวนไม่ได้สวน
ไม่ได้สวน
เรานะไม่ได้สวน
อืม สเต็ปดีแค่วิ่งวนเยสเยสเอาว่ะเอาว่ะไอ้เหี้ยดูถูกนิดเดียวแม่งเอาเลยว่ะ
หย่งชุนเอาสิเรื่องไวๆหย่งชุนกันเป็นเปล่า
ไม่เป็นนะครับถนัดแทงอย่างเดียว
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้สวนครับไม่ได้สวนจริง
บอกว่าหย่งชุนเอาสิเขาหย่งชุนไม่เห็นนะน่ะ
ดูดิดูดิ
ชนติดสองมานะ
โอ้ยแพนด้า
โดน
อย่างอย่างอย่างเหวออ่ะ
โดน โดน
หลุดหลุดได้ได้ได้หลุด ถอยถอยถอยเดี๋ยวโดนถอยเดี๋ยวโดนถอยเดี๋ยวโดน ไปดิ
เรียบร้อย
ไปเลย
ไปดิไปดิ
มีใครไม่ไหวไหมตรงเนี้ยมีใคร มีใครที่ว่าไม้ผัดไหวไหม
เองเปิดดิ
เอามาเดี๋ยวต่อให้ก็
พี่เปิดตอบต่อเลย ไอ้นั่นเก่งนะไอ้ไอ้ที่มาใหม่อะไอ้นั่นเก่งนะ ไอ้เก่งเลย
ก่อนนี้พี่อุ้มออกก่อนดิเดี๋ยวผมจะไปทืบสอบอีกอ่ะ
เออผมเป็นไงบ้างพี่ พอได้ไหม
เดี๋ยวอุ้มให้
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ผมพอได้ไหมพี่
ไปเอากับพี่พอ เปิดความหวังอยู่กับพี่
เฮ้ย
พี่ต้องจัดการให้เหลือสี่อ่ะเดี๋ยวตัวสุดท้ายผมเอง
เอางั้นเลยเหรอ
เอาดิ ควักได้ฉันควักไปนานแล้ว แต่กูไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ยนี่ยังเก่งเลยว่ะ
ได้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  ตื่นเต้นตื่นเต้น
ช่างเล่นอะไรกันอะ ช่าง เล่นอะไรกันอะ
ไม่ใช่ช่าง
อมรครับ
ชาวนา
อมรอมร
ครับผม
กิฟกิฟของให้ผอหน่อย
ทำไมต้องต่อแถวต่อยกันด้วย
ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
พี่ลี่ผมอยากเล่นอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหลพี่ชายผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
เออต้องต้องไปถามโน่นนะทางโน้น
สุดขาวเหรอ
ไออันนี้วอลแก๊งอยู่ครับ
เมื่อกี้ใครล่วงไปแล้ว
โหอย่างนานว่ะ
นี่อยู่เป็นแก๊งเหรอครับ
ถอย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 
นั่นไง
ไปนอนรอพอ
เข้าหัวเลยกู รถอยู่หน่อย
ต้องนอนหรอกผมต่อให้มันหนึ่ง
ว่างั้นนะ เอาว่ะ
โอ้โหเอาว่ะ ล่วงว่ะ
อ้าวได้นะอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอุ้มศพก่อนนะครับเขาอุ้มศพก่อน พี่ปื๊ดใจเย็นพี่ปื๊ดใจเย็น
ไปลืมไปจะไปอุ้มเฉยเลย
จะเยอะเปล่า
อย่าเข้าเลยนะพี่จะตายละทีเดียวทีเดียวคือผมน็อกเลยอ่ะผมจะตัดเลือด
โอเคพี่ปื๊ดเอาเลยนะถ้ามันล้มปุ๊บพี่ พี่วิ่งไปอุ้มศพก่อนพี่วิ่งไปอุ้มศพก่อน
นะใครวิ่งไป
ผมอุ้มเองเดี๋ยวผมอุ้มเอง
เขายกมือมานึกว่าจะปอย
โอ้โหมันเหลี่ยมเยอะพวกเนี้ย
นั่น
โอ้ยหน่วงยังวะ โดดทีนึงไง
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโคตรบัฟ
โอ้ย ไปต่อรอเลยนะ
พี่ปื๊ด ต้องรอเก็บศพก่อนนะพี่ปื๊ดต่อยเลยถ้าเขาวิ่งมาต่อยต่อยไปเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาไปฝั่งโน้น
อย่างน้อยก็ใส่สองสามสองสามครั้งก่อนนะ
ตัดเลือดให้ได้
โกโกอุ้มเขาไปหน่อย เอาเลยเอาเลย
แม่งเอ้ยแต่ที่เดียวไอ้โดนทีเดียวร่วงเลยเลือดเหลือนิดเดียวเอง
ผมอ๋อผมจะอุ้มศพผมจะอุ้มศพโอ้โหยกมือมันซะขนาดนี้ โอ้โหโดนเลย ตาย
ไม่มีตังค์ ตรงพี่ไม่มีตังค์
นัวไปเลยทุกคนนัวมัน
นัว
เดี๋ยวไปยุ่งกับ
ตัด เฮ้ยโทษโทษโก
โทษแพนด้าโทษ อืมสลับแล้วไงวะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
สลับแล้วไงวะ แพนด้า
อะไร อวยอะไร เฮ้ย อวยอะไร
เฮ้อพี่ปื๊ด พี่ปื๊ดขี้หัวผม
ลบผมผมเองผมเองคนนี้ผมเอง เอาเปล่ายังไงหมดละให้ ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนเอาอย่าให้ เอาให้
ไอ้สัตว์เอ้ยล้มเลย ยังมีสนับว่ะ ยาก